สามสี่
Oh my
หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด ก็เป็นเสียงเดียวนะ God ไม่เอาตกตึกนะ ไม่ลงนะ โอ้ my god <laughs> อาเต็มตัวครั้งที่สาม สามสี่
Oh my
หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดเก่งมาก สามสี่
Oh my
หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด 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 เดี๋ยวครูให้น้องนิมทำเสียงใหญ่ๆกว่านี้ โอ้ my god
ทำก็ถึงแม้ทำให้กันถึง
โอ้ my god อาลุมาคนเก่ง ถอดแมสด้วย เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง อ่ะ โอ้ my god เสียงใหญ่
Oh my god.
ๆ อ่ะ มันสั้นไปอ่ะเตรียมตัว สามสี่
Oh my god.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด เตรียมตัวสามสี่
Oh my god.
สองสามสี่ห้าหยุดครั้งที่สอง สามสี่
Oh my
หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดอ่ะครั้งสุดท้าย สามสี่
Oh my god.
เก่งนะเฮ้ยเฮ้ยตกตึกอ่ะมันตกตึก
มันตกติดก็
เอากลับมา
ไม่
กลับมา
จะติดรอบหนึ่งนะ
มันตกตึกไม่เอา มันตกตึก
รอบหนึ่งนะรอบหนึ่งนะ
อ่ะรอบนึงแต่ห้ามตกตึกนะ
โอเค
เก่งมากอ่ะเต็มตัวห้ามตกตึกสามสี่
Oh my god.
หยุด โอเค
ไปแล้ว
แหม